สวัสดีค่ะ วันนี้มาปล่อยมีดทั้งห้าเล่มนะคะ มาดูเล่มที่หนึ่งกันนะคะ เป็นมีดใบข้าวนะคะ ความยาวของมีดนะคะ เล่มที่หนึ่งอยู่ที่สิบเจ็ดนิ้วนะคะ ใบกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า นะคะ สันหนานะคะอยู่ที่ห้ามิลค่ะ ด้ามอยู่ที่เจ็ดนิ้วนะคะ เป็นด้ามไม้มะเกลือนะคะ แก่นไม้มะเกลือนะคะ เล่มที่หนึ่งนะคะ เล่มที่สองนะคะ ความยาวของมีดอยู่ที่สิบสองนิ้วนะคะ ใบกว้างอยู่ที่ สองจุดสาม สันหนานะคะหกมิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ หกจุดห้า นะคะ เล่มที่สามนะคะ เป็นอีโต้นะคะ ความยาวอยู่ที่สิบสามนิ้วนะคะ ใบกว้างอยู่ สองจุดหก สันหนานะคะ อยู่ที่เจ็ดมิลค่ะ ด้ามอยู่ที่เจ็ดนิ้วนะคะ ด้ามโชว์ลายไม้นะคะ เป็นด้ามไม้ประดู่นะคะ เล่มที่สี่นะคะ มีดแร่นะคะ ความยาวของมีดอยู่ที่ เอ่อ เจ็ดจุดสอง นะคะ ใบกว้างอยู่ที่ สองจุดห้า สันหนาหกมิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ ห้าจุดห้า นะคะ เป็นด้ามไม้มะเกลือนะคะ พร้อมฝักนะคะ ฝักจะโชว์ลายไม้นะคะ เล่มที่ห้านะคะ เป็นมีดแร่เหมือนกันนะคะ ความยาวอยู่ที่เจ็ดนิ้วนะคะ ใบกว้างอยู่ที่ สองจุดแปด สันหนาหกมิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ ห้าจุดห้า นะคะ เป็นด้ามไม้ประดู่ลนไฟนะคะ พร้อมฝักนะคะ มีสี่กับห้านะคะ ที่พร้อมฝัก หนึ่ง สอง สาม นะคะ เล่มที่หนึ่งนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย ส่งฟรีนะคะ เล่มที่สองอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ ส่งฟรีนะคะ เล่มที่สามอยู่ที่ เจ็ดร้อย ส่งฟรีนะคะ เล่มที่สี่อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทส่งฟรีนะคะ เล่มที่ห้า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทส่งฟรีนะคะ วันนี้มาจัดโปรให้ลูกค้านะคะ คืนกำไรให้ลูกค้านะคะ ราคาไม่แรงมากนะคะ มีทางร้านเราทดสอบให้ทุกเล่มรีวิวจากมีดจริงนะคะ สินค้าตรงปกทุกเล่มนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ทักแชทได้เลยนะคะ เรียนลูกค้าน่ารักทุกท่านฝากติดตามเพจช่างสันและช่อง YouTube ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ